และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะที่สวนหินธรรมชาติพุหางนาคที่นี่เลย
ใช่แล้วนะครับ แต่ว่าเราสองคนนะครับอาจจะไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาผู้รู้นะครับที่มาคอยอธิบายให้พวกเราฟังว่าที่นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงและมันคืออะไรกันด้วยครับ
ค่ะ และแน่นอนว่าเราจะมาทำภารกิจที่บอสสั่งให้เรามาตามหา
ใช่ ส่วนหินภูหางนาคนั่นเองครับไปขึ้นข้างบนกัน นี่เราขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเรายังไม่เห็นใครเลยเนี่ย
เอ๊ะอยู่ตามหินหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ว่า
อ่าสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ครับ
ะ
โห
มาเที่ยวกันเลยครับผม
ใช่แล้วเรามาทำภารกิจที่บอสสั่งเรา วันนี้คุณพี่จะพาเราเดินเที่ยวแล้วก็ทำภารกิจด้วย
ครับก่อนอื่นก็แนะนำก่อนนะครับผมชื่อสมพงษ์นะครับ
ใช่ครับ อ่ะแนะนำตัวเลยครับ ครับผม
หรือนามเรียกขานหานักสี่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวอยู่ที่นี่นะครับพานักท่องเที่ยวเที่ยวนะครับเดี๋ยวถ้าน้องๆอยากเที่ยวเดี๋ยวเราจะพาเที่ยวด้านบนนะครับ
ครับ อ่าได้ครับ
ที่นี่เป็นสวนหินในตำนานคือภูหางนาค
ค่ะ
ครับผม
นะคำว่าภูหางนาคนี่จะเป็นสถานที่ชาวบ้านจะเข้ามาหาของป่าแล้วไม่มีน้ำกิน
ครับ
นะครับเขาก็จะไปคุยทรายตรงบ่อนะครับ
อืม
แล้วก็มันเป็นน้ำผุดเราเรียกว่าน้ำพุแล้วเข้ามาหาง
ครับ
<coughs> หางนาคนี่นะครับจะเป็นลำห้วยคดเคี้ยวลงไปด้านล่างให้คนภาย
อ
อ๋อก็เลย
ล่างใช้
๋อ
เรียกว่าพุ
ผุหางเนี่ย
ฮะภูหางนาค
หางนาคแล้วอย่างนี้หินเกิดขึ้นได้ยังไงคะพี่
ก็หินที่นี่อยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อนเมื่อสองสามร้อยล้านปีมาก่อนนะครับที่นี่เป็นท้องหนึ่ง
คือคือตรงนี้คือมันเขาสันนิษฐานว่าเป็นทะเลมาครับ
อ่าเป็นทะเลไม่สถานฐานเพราะไม่เชื่อถ้าน้องเอาโทรศัพท์มาดูนะครับจะมีคลื่น
อ๋อ
อ๋อ ทางเข้าเป็นยังไงคะพี่
อ๋อทางเข้าก็ไม่เหมือนทางออกนะครับ
<laughs> ผมว่า
ครั้งที่สามค่ะคุณผู้ชม
ผมเอางี้ดีกว่าผมอยากรู้แล้วว่าข้างหลังเนี่ยคืออะไรครับ
อยากรู้แล้ว
อ๋อตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อผู้ใหญ่นะครับที่
ค่ะ
ครับผม
เราสร้างแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ
นิวอยากเข้าไปทำภารกิจแล้วคุณพี่พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวเชิญครับอ่าพร้อมเธอพาเชิญเลยเดินเลยครับเดินเลยครับนี่นี่ครับจะเป็นเหมือนฟองน้ำนะ
อ่ะเชิญเลยครับ
ค่ะ
อืม
ครับพอฝนตกมาเต็มปุ๊บมันก็จะออกมาตรงนี้เราเรียกหินปูน
ครับ
นะหินปูนก็จะงอกออกมาเหมือนเราเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้นานๆน้ำหยดนะ
อ่า
อ๋อ
มันจะเป็นหินปูนนี้ก็จะเรียกหินปูนแล้วตรงนี้เราเรียกหินตกผลึกหรือหินใต้น้ำนะครับ
มันดูเหมือนเป็นหินสองชิ้นจะ
สองชิ้นประกบ
คือหิน
มา
กัน
ที่นี่จะเป็นหลายหลายชิ้นครับมันจะลงมาเหมือนว่า
วางกันเลย ค่อยๆทับมาเรื่อย
ถ้าเราไม่รู้จักหินตกผลึกก็หมายความว่าตอนตอนเราแกว่งน้ำ
ๆ ครับ
น้ำขุ่นๆมาแกว่งก็แล้วดินจะลงไปแล้วก็ข้างบนจะใสพอน้ำแห้งนะครับพอน้ำแห้งลงแดดก็จะเผาหินเผาดินที่มันเป็นตะกอน
แล้วก็ค่อยๆอืม ครับ
มันจะแข็งเป็นหินนี่นะครับ
ทำตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
คือรากเขาจะเกาะเกี่ยว
เหมือนเป็นลายแบบ
เหมือนแบบเอามาสาน
มาพันกัน
ครับตรงนี้แหละครับเราจะดูแลเป็นพิเศษเพราะนักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วเขาก็จะทำการปีนป่ายไอ้จับเรา
ชอบจับ
อ๋อ
ไม่ว่าเพราะจับแล้วมันจะโอเคยังไม่มีปัญหาไอ้ปีนป่ายขึ้นไปถ้าเกิดมันหักขึ้นมาเสียหายชำรุดขึ้นมาเนี่ย
แต่ถ้าปีนมันจะทำให้มัน และเกิดอันตรายตัวเขาเองด้วย
คืออ่าใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นช้างชูงวงเห็นไหมครับ ช้างนี้ยังมีขา
อันนี้ก็
อ่าถ้า
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้มีหอย
เราดูดูแค่นี้ก็จะเป็นลิงหลับ ที่ลิงนั่งหัวตกเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นคิ้วลิงเนี่ยครับ
อ่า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 
อ่าใช่ไหมฮะอ่าถ้าเราดูเต็มๆก็จะเป็นช้างชูงวงแล้วม้วนเข้าไปในนี้
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือน
เราดูเข้าประตูเมืองลับแลมาแล้วเรามาเจอปลารูปต่างๆ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เราก็มาเจอเล็กอัดใหญ่
คืออะไรคะเล็กอัดใหญ่
เล็กอัดใหญ่
เห็นไหมรากไทรเล็กๆสี่รากสามารถอัดหินร้อยกิโลหล่นได้
ค่ะ
อ๋อไอ้คือรอยตรงนี้นี่คือ
อ๋อ
ครับ
ถูกลากเล็กๆที่อัดลงมาเนี่ยครับ
อ่ามานี่ร้อยกิโลเชื่อไหมครับว่าร้อยกิโลถ้าไม่เชื่อเราอนุญาตให้ไปยกสมัยพุทธกาลนะครับพระเวสสันดรผู้พระชาลีเป็นคนนั่งกันหาเป็นคนแกว่ง
ค่ะ
อืม
นะครับเวลามันขาดปุ๊บขาดปุ๊บพระเวสสันดรเลยตรัสว่าต่อวันนี้เจ้าจะไม่มีวันตายคือเขาขาดปุ๊บเขาก็จะส่งรากเล็กๆลงมาขาดรากหนึ่งก็จะส่งมาสองรากสามรากเพื่อลงมาถึงดินให้ได้
อ๋อ
อืม
อันนี้ถ้าหลายๆเส้นรวมกันจะรับน้ำหนักได้หกสิบโล
อืม
โอ้โห
แต่ตอนนี้จะโหนไม่ได้นะครับ
เพราะยังน้อยอยู่
ถ้าโหถ้าไม่เจ้าโหนแล้วจะจุกทันที
จุก
เพราะโดนหิน
อ่า ไม่ใช่เพราะมันขาดลงมากระแทกพื้น
ดอกค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เราเดินชมธรรมชาตินะคะสวนหินธรรมชาติพุหางนาคแล้วนะบอกว่า
ครับผม
มันมีสิ่งแปลกหลายอย่างมาก
ใช่คือมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของคนด้วยแหละว่าจะมองเห็นรูปรูปแบบของหินแต่ละหินเป็นยังไง
หินก้อนเดียวกันค่ะแต่ว่าสามารถจินตนาการรูปได้เป็นสองรูป
ใช่แล้วได้หลายแบบเลยแหละ
ใช่
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วสองภารกิจเลยเพราะฉะนั้นต่อไปเราต้องสบายแหละเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโทรศัพท์
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
โทรศัพท์สั่น
นี่นี่ในรายการนะคะคุณ
คือ เอ่อบอสบอสบอสส่งมาครับ
บอสเร็วบอสเร็วตลอดไหวตัวทันตลอด
บอสบอกว่า ในเมื่อภารกิจของเราเสร็จแล้วทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้น
เสร็จก่อน
ก็ให้ไปรับของรางวัลที่ สาลีเอกชัย
อ๋อเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรี
ให้ไปรับของรางวัลที่นั่นได้เลย
ได้
บอกว่าไปถึงปุ๊บเรียกถึงของรางวัลเดี๋ยวมาเลย
เนี่ยเดี๋ยวลงจากเหวพุ่งไปเลยนะคะ
เขาปุ๊บเราไปเลย โอเคครับไงวันนี้ขอขอบคุณพี่สมพงษ์อีกทีนึงครับขอบคุณคร
ครับครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกัน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยว ไปไปเลยดีกว่าครับลงทางไหนครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวลงทางนี้เลยครับผม
อ๋อนึกว่าให้กิ้งลงไปเลย
ครับ
ก็บอก
มาต่อกันเลยนะคะกับอีก ห้า อันดับของสถานที่ที่แปลกที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า ภูเขาโรไลมา ภูเขาโรไลมาตั้งอยู่ในเมืองโรไลมาของประเทศบราซิลในอเมริกาใต้ บนพรมแดนที่เชื่อมต่อระหว่าง สาม ประเทศ คือเวเนซุเอลา บราซิล และกายอานา ซึ่งสิ่งที่ทำให้ภูเขาโรไลมาได้กลายเป็นสถานที่สุดแปลกของโลกก็คือลักษณะของยอดเขาที่แบนเรียบเหมือนกับพื้นโต๊ะ ราวกับธรรมชาติจับปั้น ล้อมรอบด้วยผาแนวดิ่งสูง สี่ร้อย เมตรค่ะ อันดับที่ สี่ แม่น้ำแดง ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสเปนค่ะ มีต้นน้ำไหลมาจากภูเขาเซียร่าโมลีนา โดยสำหรับสีแดงของมันนั้นเกิดจากแร่โลหะชนิดต่างๆ ที่อยู่รอบแม่น้ำสายนี้ ไม่ว่าจะเป็นแร่ทองแดง แร่เหล็ก แร่โลหะ และแร่อื่นๆ ซึ่งก็ทำให้น้ำในแม่น้ำมีความเป็นกรดสูงมากจนเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ ที่นี่จึงกลายเป็นสถานที่สุดแปลกพิลึก และได้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวภายในประเทศสเปนในที่สุดค่ะ อันดับที่ สาม พามุคคะเล พามุคคะเลเป็นระเบียงบ่อน้ำพุร้อนที่แสนจะงดงามแห่งประเทศตุรกี ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการเกิดแผ่นดินไหวของโลกในอดีตค่ะ โดยความงดงามสุดวิจิตรของสถานที่แห่งนี้ ก็เกิดขึ้นจากบ่อน้ำร้อนที่อุดมไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเมื่อน้ำพุร้อนระเหยขึ้นมาเป็นเวลานาน ไอน้ำก็จะค่อยๆก่อให้เกิดชั้นของแคลเซียม เกาะบริเวณขอบบ่อจนเกิดเป็นผนังสีขาวขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่ สอง บ่อน้ำพุร้อนแกรนด์พริสเมติก บ่อน้ำพุร้อนแกรนด์พริสเมติก เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลกค่ะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน สหรัฐอเมริกา ซึ่งสีสันที่แบ่งเฉดเป็นสีน้ำเงินตรงกลางบ่อและสีส้มที่ขอบบ่อนี้เอง ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้งดงามราวกับอยู่ในเทพนิยายเลยล่ะค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายถึงการแบ่งเฉดสีของบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ว่าขอบบ่อที่เป็นสีส้มนั้นเกิดขึ้นจากแบคทีเรียที่เจริญเติบโตอย่างหนาแน่นบริเวณขอบบ่อ เนื่องจากภายในบ่อนั้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุและมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนั่นเองล่ะค่ะ มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะคะ นั่นก็คือเกาะโซโคตรา เกาะโซโคตราเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะทั้งสี่ของประเทศเยเมน ในมหาสมุทรอินเดีย เกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่แสนสงบและมีภูมิประเทศภูมิอากาศที่เฉพาะตัวค่ะ ทำให้เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชสายพันธุ์แปลกๆ ที่หาชมไม่ได้ที่ไหน ซึ่งต้นไม้บางต้นคงอยู่บนเกาะนี้มานานกว่า ยี่สิบ ล้านปีแล้วนะคะ จากความงดงามและความแปลกประหลาดของพืชพันธุ์ชนิดต่างๆเหล่านี้เองค่ะ ที่ทำให้เกาะแห่งนี้ดูราวกับเป็นสถานที่บนดาวดวงอื่นเลยทีเดียว ได้เห็นอย่างนี้แล้วขาเที่ยวทั้งหลายตัดสินใจได้หรือยังล่ะคะ ว่าจะเดินทางไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ใดที่น่าสนใจทั้ง สิบ สถานที่นี้หรือเปล่า
Wherever I'm going, I'm already home. I'm living in the
ติดตามการเดินทางพร้อมภารกิจสุดเฟี้ยว เที่ยวกระจาย แหล่งช็อปยอดฮิต ของกินสุดแซ่บ ในรายการเจอนั่น Journey ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสามโมง ทาง Truelife TV True Vision ช่อง หกสิบเก้า